สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน สหรัฐเตรียมมอบเงินกว่า หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราว ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เพื่อสนับสนุนโครงการกู้ทุ่นระเบิดในกัมพูชา กัมพูชายังคงเผชิญปัญหาทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดที่ยังไม่ทำงาน คาดว่ามีอยู่ระหว่าง สี่ถึงหก ล้านชิ้น กระจายตามพื้นที่ชนบททั่วประเทศ จากความขัดแย้งระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีประชาชนเกือบ สองหมื่น คนเสียชีวิต และอีกกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนได้รับบาดเจ็บจากอาวุธที่ตกค้าง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานทูตสหรัฐในกัมพูชาประกาศ ว่าเงินจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ จะถูกนำมาใช้เพื่อสนับสนุนภารกิจกู้ทุ่นระเบิด แม้ว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะประกาศระงับการช่วยเหลือต่างประเทศก็ตาม แต่ก็มีข้อยกเว้นพิเศษให้โครงการกู้ทุ่นระเบิดดำเนินต่อได้ นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม สหรัฐได้ให้การสนับสนุนกัมพูชามากกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ร่วมกับองค์กรต่างประเทศอย่าง Norwegian People's Aid หรือ เอ็น พี เอ และศูนย์ปฏิบัติการกู้ทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชา หรือ ซี เอ็ม เอ ซี จนทำให้โครงการกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพในระดับโลก เฮงรัตนาผู้อำนวยการ ซี เอ็ม เอ ซี กล่าวว่าสหรัฐอนุญาตให้เงินช่วยเหลือก้อนเดิมกว่า หกจุดสามหก ล้านดอลลาร์ ดำเนินต่อไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ และเงินก้อนใหม่ก็จะนำมาใช้สำหรับปฏิบัติการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเมษายนปีหน้า ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐในการช่วยเหลือกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามการให้ความช่วยเหลือครั้งนี้ก็มีมิติด้านภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนื่องจากจีนซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของกัมพูชา ก็กำลังประชาสัมพันธ์บทบาทของตนเอง ในการสนับสนุนโครงการกู้ทุ่นระเบิดเช่นกัน ทำให้การช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องมนุษยธรรมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนการแข่งขันอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหนือสิ่งอื่นใดการสนับสนุนจากนานาชาติ ช่วยให้ชาวกัมพูชามีความปลอดภัยมากขึ้น สามารถกลับมาใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรและการดำรงชีวิตได้โดยไม่ต้องหวาดกลัวทุ่นระเบิด สหรัฐยืนยันมอบเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เพื่อภารกิจกู้ทุ่นระเบิดในกัมพูชา เงินทุนนี้อาจเป็นก้าวสำคัญในการคืนความสงบและความมั่นคงแก่ชุมชนที่เคยเผชิญกับบาดแผลจากสงคราม